วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ คอมมานโดรับจ้าง โดยสยุมภู ทศพล คืนนั้นพวกเราหลับนอนกันในร่องคูเลตนั่นเอง เสียงปืนใหญ่ของข้าศึกซึ่งยิงรบกวนมาเป็นระยะระยะ ทำให้ผมผวาจนสุดตัวตั้งหลายครั้งหลายครา ส่วนกองพันของเราผู้พันวรรณาสั่งระงับการยิงตอบโต้อย่างเด็ดขาด เพื่อประหยัดกระสุน นอกจากจะยิง flare เพื่อตรวจการความเคลื่อนไหวของข้าศึกเท่านั้น อย่างไรก็ดี ความอ่อนเพลียที่ผจญมาตลอดทั้งวันทำให้ผมเผลอตัวหลับไปจนได้ มารู้สึกตัวอีกที ก็อีตอนเสียงระเบิดดังอึกทึกคึกโครมอยู่ในดงกับระเบิดเบื้องล่าง ถ้าประสาทหูของผมไม่ฝาดจนเกินไปนัก ผมได้ยินเสียงวัวร้องประสานเสียงแทรกขึ้นมาอย่างเอ็ดอึงไปหมด ทหารเวียดนามเหนือวางแผนทะลวงดงระเบิดของพวกเราด้วยการต้อนวัวฝูงเบ้อเร่อ นำหน้าทหารราบของพวกมัน ซึ่งขณะนี้ส่งเสียงเจี๊ยวจ้าบุกตะลุยเข้ามา มองดูยุบยับไปหมด ซ้ำร้ายไปกว่านั้น ปืนใหญ่ซึ่งซาไปพักหนึ่ง ก็เริ่มระดมยิงถี่ยิบขึ้นมาอีกครั้งเหมือนจะนัดกันเอาไว้ สถานการณ์กองพันผมดูท่าจะถึงขั้นวิกฤตซะแล้วกระมัง ดงระเบิดเบื้องล่างถล่มทลายไม่มีชิ้นดี ซากศพวัวหลายสิบตัวระเกะระกะอเนจอนาถใจ ภาพของวัวที่ลอยละลิ้วขึ้นสู่ท้องฟ้า เนื่องจากอำนาจระเบิดสร้างความตื่นเต้นให้กับผมสุดประมาณ สักพักใหญ่ๆ แผนการทะลวงลงระเบิดของพวกมันก็สำเร็จผล พลุสีขาวนัดหนึ่งถูกยิงโด่งขึ้นมาลอยฟ่องอยู่เหนือดงระเบิด ซึ่งราบเรียบเป็นหน้ากองนั้นชั่วอึดใจ ต่อมาผมก็มองเห็นกลุ่มทหารราบของพวกมันถอนตัวออกไปจากพื้นที่ดังกล่าวอย่างน่าเคลือบแคลงใจ มันจะถอยหาพ่อหาแม่มันอะไรวะ เดินขึ้นมาเฉยๆพวกกูก็มีปัญญาจะไปสู้กับมึงแล้ว อีหาคนหรือมดกันแน่ว่าเสือกแห่ก็ขึ้นมาได้ทั้ง 3-4 พัน สตรองแมนบนพึมพำออกมาพร้อมกับบรรจุลูกกระสุนปรสเข้าไปตรงบริเวณด้านท้ายของตัวปืนด้วยท่าทางเซ็งๆอ่านสัญญาณถอนตัวของมันสตรองแมน แต่เป็นการถอนตัวชั่วคราวเท่านั้น ประเดี๋ยวคุณคอยสังเกตดูให้ดีๆก็แล้วกัน พวกมันมักจะมียุทธวิธีแปลกๆที่พวกเราคาดไม่ถึงอยู่เสมอ นั่นคุณจะยิงปืนเดก้านี่จริงๆเหรอ พวกเราเป็นที่ปรึกษาไม่มีหน้าที่รบ คุณควรจะรักษากฎของพวกเราเอาไว้บ้าง หัวหน้าเจฟฟี่ปรามสตรองแมนออกมา เมื่อมองเห็นเขากำลังจะทำผิดกฎข้อบังคับ ด้วยการใช้ปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังยิงถล่มทหารเวียดนามเหนือซึ่งอยู่เบื้องล่าง ก็แล้วเมื่อครั้งที่หัวหน้ายิงหมดคำผาล่ะครับ มันผิดกฎหรือเปล่าสตรองแมนซึ่งไม่ค่อยจะกินเส้นกับพวกอเมริกันเท่าไหร่นัก ย้อนถามออกมาด้วยเสียงฉุนๆ นั่นมันสถานการณ์บังคับ พวกเขาต้องการจับพวกเราโดยเฉพาะ เราต้องป้องกันตัว ให้ตายหายผมนะอยากจะช่วยทหารลาวพวกนี้รบใจจะขาด แต่มันจนใจจริงๆกฎข้อบังคับของพวกผมนี่มันหยุมหยิมเหลือเกิน แล้วครั้งนี้สถานการณ์ไม่บังคับหรอครับหัวหน้า ลองไอ้แก้วมันขึ้นมาบนฐานได้หัวหน้ารู้ไหม มันจะจวกใครก่อน ค่าหัวของอเมริกันนะไม่ว่าจะเป็นหรือตายคนคนหนึ่งนะไม่น้อยกว่า 5,000 ดอลลาร์ขึ้นไป หัวหน้าจะงอมืองอเท้าอยู่ก็ตามใจนะ ขอให้อ้วร่วมสังฆกรรมด้วยคนวะสตรองแมน มัวแต่คำนึงถึงกฎหาเหวนั่นเมียอ้วเป็นม่ายแน่ๆ มาอ้วบรรจุให้ลื้อเอง โคสกี้ อเมริกันผสมรัสเซียกระเจิญผุงเข้าไปหาสตรองแมน หัวหน้าเจฟฟี่กำชับออกมาด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด หยุดโคสกี้ พนักงานดักข่าวชะงักกึกหัวหน้าผู้ปรึกษาชาวอเมริกันถลกแขนเสื้อขึ้นไปเกือบถึงหัวไหล่ ผมใจหายวาบนึกอยู่ในใจว่าโคสกี้ต้องโดนตะบันหน้าอย่างเด็ดขาดที่ไหนได้หัวหน้าเจฟฟี่กลับพูดออกมาอย่างหน้าตาเฉย อัวบรรจุเองไอ้ฮาอยากยิงไอ้ปืนเดก้านี่จะตัวสั่นอยู่แล้วตั้งระยะยิงหรือยังสตรองแมน ลูกเล่นของเจฟฟี่ทำให้พวกเราหัวเราะกากออกมาใหญ่ พลุสีแดงสดใสสว่างพรึบขึ้นมาเหนือบริเวณดงระเบิดอีกครั้ง ชิบหายแล้วบิ๊กแมน นั่นคืออนัสัญญาณเข้าตีแบบบ้าเลือดของมันพลุสีแดงปรากฏขึ้นมาณที่ใดขอให้คุณพึงสำเนียกไว้ว่ามันจะทุ่มเทกำลังทุกชีวิตเข้าบทขยี้บนที่ดังกล่าวนั้นอย่างยอมถวายชีวิต ไม่ว่าจะสูญเสียขนาดไหนพวกมันก็ยอม แต่เดี๋ยวคุณจะเห็นพวกมันวิ่งขึ้นมาบนฐานเราเหมือนกับฝูงมด นั่นออกมาแล้ว ยิงเลยสตรองแมน ทหารเวียดนามเหนือวิ่งควบออกมาจากที่ซ่อนหลังสันเนินพร้อมกับโห่เสียงร้องสนั่นหวั่นไหวซ้ำร้ายผมยังได้ยินเสียงเคาะโลหะดังก้องแกงก้องแกงไม่ขาดระยะ ลูกกระสุนปรส57วิ่งปราดออกจากลำกล้องด้วยระบบยิงตรง เป้าหมายของมันก็คือกลุ่มทหารเวียดนามเหนือซึ่งยุบยับอยู่เบื้องล่างนั่นเองเสียง แรกคือเสียงกระสุนตอนระเบิดออกจากลำกล้อง สุดท้ายก็คือเสียงกระสุนตกลงกระทบที่หมาย และฝีมือของไอโลนก็เด็ดดวงยิ่งนัก กลุ่มทหารเวียดนามเหนือกลุ่มหน้าสุดซึ่งวิ่งควบกันมาอย่างคึกคะนองนั้นกระเด็นหายแวบไปเหมือนโดนพายุหมุน หัวหน้าเจฟฟี่สลัดปลอกกระสุนทิ้งแล้วบรรจุลูกใหม่เข้าไปด้วยคล่องแคล่วว่องไวและชำนิชำนาญจนผมทึ่งอยู่ในใจ บัดดลนั่นเองหากระสุนชนิดต่างๆเท่าที่เหลืออยู่บนฐานปฏิบัติการก็ถูกระดมยิงลงไปยังที่ราบแอ่งกระทะเบื้องล่างเหมือนกับจะเป็นการสั่งลา ทั้งๆที่ผมมองเห็นอย่างถนัดหูถนัดตาว่า พวกมันถูกกระสุนล้มตายเป็นใบไม้ร่วง พวกมันก็หยุนหนุนเนื่องเข้ามาอย่างบ้าคลั่งมีหนำซ้ำบางคนยังถือโลหะรูปร่างเหมือนกับไม้ค้ำทอง วิ่งดาหน้าเข้ามาอีกเป็นระลอกแล้วระลอกเล่า ชิบหายลูกพี่เจอระเบิดแรงสูงในกระบอกเหล็กอีกแล้ว วันนี้ฐานของเราไม่แหลกลานก็นับว่าเฮงเหลือทน สตรองแมนพูดไปยิงไปจนกระสุนเกือบจะสูงเท่าแนวกระสอบทรายฐานปฏิบัติการบริเวณตีนดอยของเราชิบหายไว้วอดหมดแล้วด้วยอำนาจ TNT ที่บรรจุอัดแน่นอยู่ในกระบอกเหล็ก หน่วย Sapper หรือว่าหน่วยกล้าตายของทหารเวียดนามเหนือใช้วิธีชาร์จตัวเองเข้ามาใกล้ๆฐานปฏิบัติการและกดสวิตช์ให้ระเบิดในกระบอกเหล็กทำงานโดยยอมตายพร้อมๆกับแรงระเบิดอันรุนแรงนั้น ไอ้หำวิ่งจีเข้ามาหาผมด้วยน้ำตาอาบแก้ม มันพูดพลางสะอื้นด้วยน้ำเสียงหักๆนายครูเจ้านายผมสั่งให้นายครูพาพวกฝรั่งถอนตัวไปยังสนามบินเดี๋ยวนี้ ฐานปฏิบัติการมีหวังแตกแน่ผู้พันจะควบคุมทหารยันข้าศึกเอาไว้จนวินาทีสุดท้าย ให้ผมออกเกียร์พื้นที่ล่วงหน้าไปก่อนผมไปละนายครู ไอ้หำพาทหารลาว5 คนลัดเลาะลงไปจากยอดดอย ผมอธิบายสถานการณ์ให้พวกผู้ปรึกษาชาวอเมริกันฟังอยู่ครู่หนึ่ง แล้วรีบถอนตัวตามไอ้หำลงไปยังเส้นทางเบื้องล่างทันที พวกเราทั้ง6 คนเดินเป็นแถวเรียงเดี่ยวด้วยระยะต่อคนละ10 เมตรเจฟฟี่นำหน้าสตรองแมนและผมทนถัดมาส่วนโคสกี้เบอร์ตี้และเบอร์นาร์ดอยู่ท้ายขบวน ทุกคนกระชับปืนสายตาสอดใส่ไปในภูมิประเทศทั้งสองข้างด้วยอาการระแวดระวัง รอยเท้าของไอ้หำซึ่งล่วงหน้าไปก่อนเกือบ20 นาทียังปรากฏเด่นชัดอยู่บนพื้นดินซึ่งค่อนข้างจะเปียกชื้นด้วยละอองน้ำค้างนั้น หลังจากใช้เวลาเดินทางเกือบครึ่งชั่วโมงพวกเราก็เคลื่อนที่มาถึงบริเวณที่ลูกน้องของหมวดคำผาโดนพวกเรายิงตาย ร่างของทหารลาวซึ่งนอนระเกะระกะอยู่ที่พื้นทำให้พวกผมชะงักงันไปครู่หนึ่ง My God เจฟฟี่ซึ่งเดินอยู่หน้าสุดอุทานออกมาแทบจะไม่เป็นภาษาคนภาพที่มองเห็นอยู่เบื้องหน้าสะเทือนจิตใจของพวกผมทุกคนจนกระทั่งต้องชะงักนิ่งเหมือนกับโดนสาป ไอ้หำถูกมัดตรึงอยู่กับต้นมะยมป่า ศีรษะถูกเชือกล่มสีเขียวผูกรั้งเข้าไปแนบกับโคนต้นไม้ มือทั้งสองข้างถูกไพล่ไปข้างหลังในลักษณะโยงกับขาทั้งสองข้างเสื้อเครื่องแบบถูกถอดออกจนเหลือแต่ร่างที่เปล่าเปลือย อวัยวะเพศถูกเฉือนออกทั้งพวง นอกจากนั้นบริเวณหน้าอกก็ยังถูกกรีดด้วยมีดจนลงมาถึงสะดือ ดวงตาข้างหนึ่งถูกควักออกไปอย่างสดๆร้อนๆ เลือดที่ทะลักออกมาเหมือนกับสายน้ำส่งกลิ่นคาวคะคลุ้งไปทั่วบริเวณ เสียงอุทานของเจฟฟี่ทำให้ไอ้หำปลือตาข้างเดียวที่เหลืออยู่ขึ้นมามองพวกผมด้วยความลำบากยากเย็น ผมเย็นเยียบเข้าไปถึงไขสันหลัง ไอ้หำพยายามจะเรียกชื่อผมแต่มันพูดไม่ได้เพราะลิ้นของมันโดนตัดออกไปอย่างเหี้ยมโหดทารุณ ใบหน้าของมันเยเกด้วยความเจ็บปวดสุดชีวิต Big Man kill him Big Man kill him Big Man kill him เจฟฟี่กัดกรามเอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงแหบเครือให้ผมฆ่าเจ้าหำให้พ้นความทรมานเสียที ผมกระตุก.45ออกมาพร้อมกับกระชากครอบปืนขึ้นลำดังแคล้งให้ตายสิครับ ทั้งที่อาการของไอ้หำเข้าขั้นโคม่า มันก็ยังมีอาการสะดุ้งสุดตัวอันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ที่รู้ตัวว่าตัวเองใกล้จะตายผมถอยหลังออกมา ยกปืนขึ้นจ้องไปยังร่างของมันด้วยจิตใจที่แทบจะไม่เป็นของตัวเอง นิ้วมือที่อยู่ในโกร่งไกดูเหมือนจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรงแทบจะไม่มีแรงดึงไกที่เบาหวิวนั้นได้เลย ไอ้หำเหลือบตาขึ้นไปมองบนต้นไม้ เหมือนกับพยายามจะส่งอาณัติสัญญาณให้ผมทราบข้อความอะไรสักอย่าง แต่ไม่ทันการเสียแล้ว ร่างของโคสกี้ซึ่งยืนอยู่ทางด้านขวาของผมผงะล้มคว่ำลงทันที